อันนี้เป็นแก้วไม้ไผ่เนาะ แก้วไม้ไผ่อันนี้เวลาพี่ๆเขาสั่งมาขัด เป็นหุ่นขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ยเนาะอันนี้จะเป็นแก้วไซส์เล็กประมาณ8เซน แก้วทรงสูงหน่อยก็เป็นไซส์ประมาณสัก16 14.5 เซนเนาะแก้วนี้มันถ้าพี่เขานำทำสั่งให้ทำแต่หุ่นอย่างเดียวอย่างเงี้ย อันนี้เราขัดมาสดๆเนาะ ขัดเสร็จแล้วก็ส่งให้พี่ๆอันนี้ก็ราคาก็จะถูกหน่อย ถ้าจะให้ ทำแบบที่ว่า เป็นที่ว่าไอ้ต้มเบกกิ้งโซดาอย่างเงี้ยต้มน้ำส้มสายชูหรือว่านำไปทอดอย่างเงี้ยราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนาะ อยู่ที่พี่ๆเขาจะเอาไปมีไอเดียยังไงในการต่อยอดไปพี่บางคนก็เอาไปเพ้นท์เอาไปยิงเลเซอร์ เองอย่างเงี้ยเนาะแก้วไม้ไผ่เนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมาะกับแก้วกาแฟร้อนอย่างเงี้ยนะ แก้วกาแฟร้อนเราก็ขัดมาให้ละเอียดเรียบร้อยหมดละ ก็เก็บงานเก็บอะไรให้กับพี่ๆไปแล้วอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยก็เป็นแก้วบางครั้งก็เป็นทรงสูงเนี่ยครับทรงสูงนี่นะ ทรงสูงก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้อันนี้ขัดให้ละเอียด สักพรุ่งนี้อีกสัก ตากลมไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเส้นนะเขาเขียวๆเขาก็จะหายไปอย่างเงี้ยนะ กับแก้วไม้ไผ่นี่นะครับผมอย่างนี้ยังไม่ได้ติดหูจับนะถ้าติดหูจับอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ล้างอะไรเลย สักพักหนึ่งพรุ่งนี้ว่าจะล้างเสร็จแล้วก็จะส่งให้กับพี่ๆเขาไปอย่างเงี้ยเนาะแก้วไม้ไผ่นี่เราทำได้ไม้อยู่หลายๆอย่างนะไม้ไผ่ซางหม่นไม้ไผ่ ซางนวลไม้ไผ่ลำมะลอกทุกอย่างไผ่สีสุกไผ่อะไรก็ทำได้หมดนะครับผมอยู่ที่ว่าความเหมาะสมของอันของแก้วเนาะ ขนาดความปากของแก้วก็อยู่ที่ประมาณ6เซนถึง7เซนอยู่ในเกณฑ์นี่แหละที่กำลังดีนะถ้าเล็กกว่านี้ไปก็จะใส่น้ำแข็งยากใส่กาแฟได้น้อยใส่น้ำได้น้อยอย่างเงี้ย แต่มันเอาให้พอดีเนาะใหญ่เกินไปก็ไม่ไหวมันใช้งานจริงไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยบางคนทำแก้วโอ้อันเริ่มเลยอย่างเงี้ย2นิ้ว3นิ้ว5นิ้ว แต่ใช้งานจริงๆใช้ได้มันใช้งานจริงๆมันใช้ไม่ค่อยได้เนาะทำเพื่อประดับและตกแต่งให้มันสวยงามเท่านั้นเองกับการทำแก้วไม้ไผ่นี่นะ วิธีป้องกันแก้ววิธีป้องกันมอดเนี้ยพี่ๆถ้าเราใช้ตลอดแล้วก็ไม่ต้องป้องกันก็ได้ครับ ใส่น้ำชาอย่างเงี้ยเนาะที่เขาใช้ตลอดใช้แล้วต้องตากให้แห้งนะ ใช้เสร็จแล้วก็ตากให้แห้งถ้าอยากจะไม่ให้มันมีเชื้อราก็เอาไปต้มกับน้ำส้มสายชูกับเกลืออย่างเงี้ยจะให้เราต้มให้ก็ได้หรือว่าจะให้พี่ๆเขาไปจัดการเองก็ได้ จะให้ติดหูแก้วให้ก็ได้อย่างเงี้ยไม่ติดหูก็ได้อย่างเงี้ยถ้าเราติดหูนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดส่งครับผม แก้วเนี่ยนะถ้าเราจัดส่งไม่ดีเนี่ย มันจะหักครับผมคือเมื่อก่อนเคยติดหูให้พี่เขาไปตอนหลังมาก็ทำหูให้ แล้วก็ให้พี่ๆเขาไปติดหูเองเงี้ยส่วนมากแล้วตามร้านกาแฟก็จะสั่งไปเอาไปติดหูแก้วติดอะไรเองเนาะกับการทำแก้วไม้แก้วน้ำไม้ไผ่เนี่ยนะครับผมก็จะทำอยู่สองแบบเนาะ ประมาณสัก 7-8 เซน 8 เซนกับ14 เซนครึ่งเนี่ยครับผมโอเคนะครับกับแก้วไม้ไผ่เนาะพี่ๆคนไหนอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรผมก็เบอร์โทร 0899502128 นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ